เล่าสู่กันฟังโดยตากล้องบ้องตื้นครับ ตำนานพระนางสามผิวแห่งเมืองฝางครับ ครับนี่คืออีกหนึ่งตำนานของพระนางสามผิว ซึ่งตะก้องบ้องตื้นเคยเล่าตำนานนางสามผิวของชาวสปป.ลาวมาแล้ว แต่ที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ ก็คือพระนางสามผิวแห่งเมืองฝางประเทศไทยครับท่าน จากการพิสูจน์ตรวจสอบของกรมศิลปากรได้คำนวณไว้ว่า เมืองฝางแห่งนี้เป็นเมืองที่เก่าแก่ก่อนยุคเมืองเชียงใหม่ซะอีกนะครับ คือมีอายุอยู่ราวๆถึง หนึ่งพันสามร้อย ถึง สี่ร้อย ปีเข้าไปแล้ว โดยมีหลักฐานก็คือซากกำแพงเก่าโบราณที่อยู่ทอดยาว แถวแถวอนุสาวรีย์ของพระนางสามผิวกับเจ้าเมืองฝาง แถวบ่อน้ำสาวานั่นเองล่ะครับ ประวัติความเป็นมาของเมืองฝางนั้น เท่าที่ผ่านมานี่มีมานานเนิ่นหลายยุคหลายสมัย แต่ที่ตากองบ้องตื้นจะเล่าเนี่ยเราจะมาพูดกันในยุคของท่านเจ้าเมืองฝางอุดมสุขกับพระนางสามผิวครับท่าน เรื่องของเรื่องก็คือเจ้าเมืองฝางนั้นน่ะพระองค์มีพระมเหสีคู่บุญที่งดงามประดุจนางสวรรค์นั่นก็คือพระนางสามผิว เหตุที่ได้ฉายาว่าพระนางสามผิวก็เป็นเพราะว่า ผิวพรรณของพระนางนั้นน่ะนวลเนียนงดงามมาก และที่พิเศษไปกว่าสาวงามทั่วๆไปคนอื่นๆนั้น คือผิวของพระนางจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาตามห้วงเวลา กล่าวคือในตอนเช้าผิวของพระนางนี่จะเปล่งปลั่งขาวเนียนปานดอกมะลิครับ ครั้นพอถึงตอนบ่าย ผิวของพระนางก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงงดงามดังกลีบดอกกุหลาบครับ แต่พอตกตอนเย็นตอนค่ำผิวของพระนางก็จะเปลี่ยนอีกครั้งครับคราวนี้เปลี่ยนเป็นสีชมพูนวลเนียนสวยงาม วันหนึ่งหนึ่งผิวของพระนางจะเปลี่ยนได้ถึงสามครั้งสามเวลาเป็นสามสี เป็นสามผิว ก็จึงได้ฉายานามว่า พระนางสามผิวตั้งแต่บัดโน้น ซึ่งความสวยสดงดงามประกอบกับความมหัศจรรย์ที่พระนางมีผิวที่เปลี่ยนแปลงได้ถึงสามผิว สวยงามดังไกลไปจนถึงเมืองพม่าครับ ดังไปถึงกรุงอังวะ ซึ่งช่วงนั้นก็มีพระเจ้าสุโธธรรมราชาปกครองอยู่ ครั้นเมื่อพระเจ้าสุโธธรรมราชาได้ยิน ก็จึงได้ปลอมตัวเป็นพ่อค้าขายผ้าข้ามเขตจากพม่าเข้ามาเมืองฝาง เพื่อจะมาพิสูจน์ว่าพระนางสามผิวเนี่ยสวยงามจริงหรือไม่ มีผิวพรรณที่เปลี่ยนสีได้จริงไหม พร้อมกันนั้นก็ได้นำเอาผ้าแพรทอมือสวยงามเข้าไปถวายให้แด่ท่านเจ้าเมืองฝางและพระนางสามผิว ครั้นเมื่อเข้าไปชมโฉมของพระนางสามผิวแล้ว พระเจ้าสุโธธรรมราชาก็ได้ประจักษ์แก่สายตาของตัวท่านเองว่าสวยงามจริงๆ ก็จึงได้เกิดหลงรักหลงไหลพระนางสามผิวครับ ใครอยากจะได้พระนางสามผิวเอากลับเมืองไปเป็นคู่ครอง พระเจ้าสุโธธรรมราชาก็จึงได้กลับไปยังกรุงอังวะประเทศพม่า พร้อมกันนั้นก็ได้จัดเตรียมจัดแต่งกองทัพบุกมายังเมืองฝาง ซึ่งก็ไม่ได้หวังจะมาตีเอามงเอาเมืองฝางหรอกครับ แต่ที่ยกทัพมานี่จะมาตีเอาพระนางสามผิวไปเป็นภรรยาของตนไปเป็นมเหสีของตนครับ ทั้งทั้งที่พระนางสามผิวท่านก็มีเจ้าเมืองฝางเป็นพระสวามีอยู่แล้ว และก็ได้มีลูกด้วยกันหนึ่งคน ซึ่งโตแล้วเป็นสาวแล้วนั่นก็คือพระนางมาริกา แต่พระเจ้าสุโธธรรมราชาก็ยังคงดึงดันจะมาแย่งจะมาชิงเอาพระนางสามผิวให้ได้ โดยได้ยกกองทัพมาล้อมเมืองฝางไว้ แต่ก็ตีไม่แตกสักทีตีเท่าไรก็ตีไม่แตก พระองค์ก็จึงได้ตั้งค่ายตั้งกองทัพล้อมเมืองฝางไว้ล้อมอยู่นานถึงสามปีครับ และสถานที่ตั้งค่ายล้อมเมืองฝางจนสามปีนั้นปัจจุบันนี้ก็คือเวียงสุดโธนั่นเองครับ คือพระเจ้าสุดโธธรรมราชาของพม่ามาตั้งค่ายก็เลยเรียกว่าเวียงเวียงสุดโธ พระเจ้าสุดโธธรรมราชาตั้งกองทัพล้อมเมืองฝางอยู่สามปี ก็จึงทำให้ชาวเมืองฝางที่อยู่ด้านในเมืองนั้น ออกไปไหนไม่ได้ครับจะไปทำไร่ทำนาทำสวนไปไม่ได้เจอทหารพม่ามันล้อมอยู่ มีหนำซ้ำกำลังไพร่พลก็ขาดเสบียงอาหารละสิครับ กองทัพก็เริ่มอ่อนแอเริ่มจะเพลียงพล้ำ ท่านเจ้าเมืองฝางและพระนางสามผิวคิดว่า คงอีกไม่นานเมืองฝางคงต้องแตกยับแน่แตกให้กับพวกศัตรูแน่แต่พระองค์และพระนางสามผิวจะไม่ยอมให้พระเจ้าสุโธธรรมราชาจับไปเป็นเฉลยจับไปเป็นเมียให้อับอายขายขี้หน้าอย่างเด็ดขาด แพ้ก็แพ้ แต่จะขอยอมตาย โดยคิดว่าจะกระโดดบ่อน้ำตาย บ่อน้ำที่ว่านี่ก็คือบ่อน้ำสาววาแล้วครับ คำว่าสาววานั้นคงจะหมายถึงความลึกของบ่อน้ำแห่งนั้นลึกลงไปราวๆยี่สิบวา ซึ่งคำว่าสาวภาษาท้องถิ่นก็คือยี่สิบจึงเรียกกันตามภาษาพื้นเมืองว่า บ่อน้ำสาววาละครับ และในขณะที่ท่านเจ้าเมืองฝางพระนางสามผิวกำลังกล่าวล่ำลาอาลัยกับพวกเหล่าทหารไพร่ฟ้าพลเมืองฝางอยู่นั้น พระนางมาริกาลูกสาวคนเดียวก็ได้ระดมพลพรรคเพื่อจะมาช่วยสมทบช่วยรบกับพระบิดาพระมารดา แต่ครั้นเมื่อมาเห็นสถานการณ์ของบ้านเมืองกำลังเพลียงพล้ำสุดๆมีหนำซ้ำพระบิดาพระมารดาก็จะกระโดดบ่อน้ำสาววาสละชีวิตไม่ยอมให้ข้าศึกจับตัว ก็จึงเกิดอุบายอันแยบยลเพื่อจะหลอกกองทัพของศัตรู กล่าวคือพระนางมาริกาก็ได้ ให้คนรับใช้ผู้ยอมถวายชีวิต แต่งตัวปลอมเป็นท่านเจ้าเมืองฝางแล้วก็พระนางสามผิวแล้วก็ให้ออกไปยืนหน้าบ่อน้ำสาววา เพื่อให้ทหารพม่าเห็นแวบๆแล้วก็กระโดดลงบ่อน้ำเสียชีวิตไปทั้งคู่จริงๆล่ะครับ ส่วนเจ้าเมืองฝางและพระนางสามผิวก็ได้ปลอมพระองค์ปะปนกับชาวบ้านพลเมืองต่างๆหลบหนีไปได้ ซึ่งบางกระแสก็บอกว่า ท่านทั้งสองได้ไปหลบภัยอยู่ที่เมืองกุชินารายประเทศอินเดียซึ่งก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนักล่ะครับ แต่บางกระแสก็บอกว่า พระองค์ทั้งสองน่ะกระโดดลงเสียชีวิตใต้บ่อน้ำสาวาจริงๆเพราะพระองค์เป็นกษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำ ก็เป็นอันว่าตำนานของพระนางสามผิวแห่งเมืองฝางก็จบลงเพียงเท่านี้ล่ะครับ และปัจจุบันนี้ ที่เมืองฝางแห่งนี้ก็ได้มีการสร้างอนุสาวรีย์ของสองพระองค์ไว้เป็นอนุสรณ์แด่คนรุ่นหลัง เพื่อจะได้กราบไหว้รำลึกถึง และก็ขอพรพระองค์ตามความเชื่อความศรัทธา พร้อมกันนั้นก็ได้มีการจัดงานกราบไหว้อนุสาวรีย์เป็นประจำทุกทุกปี โดยจัดขึ้นที่บริเวณอนุสาวรีย์ของท่านทั้งสองในวันแรมเจ็ดค่ำเดือนเก้า ถ้าเป็นเดือนปัจจุบันยุคนี้เขาก็เรียกว่าเดือนมิถุนายนละครับ ส่วนสถานที่ตั้งทัพของพระเจ้าสุทโธธรรมราชา ปัจจุบันนี้ก็คือบริเวณเวียงสุทโธ และบ่อน้ำสาวาก็อยู่บริเวณอนุสาวรีย์ของท่านเจ้าเมืองฝางและพระนางสามผิวนั่นเองและขอรับ มีโอกาสไปเมืองฝาง ก็ขอเชิญทุกท่านไปชม ไปนมัสการอนุสาวรีย์ของพระนางสามผิวและเจ้าเมืองฝาง เพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิตกันนะขอรับ ค่ะค่ะค่ะ อย่าลืมช่วยกดติดตามให้ด้วยละกัน เห็นนะเปล่าเนี่ยชี้ยิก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 อยู่เนี่ยนะครับ